ไซมอน ฟีนิกซ์ หัวหน้าแก๊งอาชญากรรมสุดโหด ผู้ถูกแช่แข็งในคุกไครโอ แต่แล้วเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เขาตื่นขึ้นมาในปี สองพันสามสิบสอง และหลบหนีออกมาได้ อาชญากรสุดอำมหิตที่ทั้งโลกหวาดกลัว กลับมาอีกครั้ง หนึ่ง. เก่งกาจการต่อสู้ สอง. เชี่ยวชาญเทคโนโลยีล้ำยุค
พบว่ามีมนุษย์อยู่ใกล้ๆ รหัสความปลอดภัย ยอมรับ
เลขเจ็ดเป็นเลขนำโชค
สาม. พละกำลังเหลือล้น สี่. ยิงปืนแม่นยำราวจับวาง ติดตามการหลบหนีสุดระห่ำในโลกอนาคตของเขาต่อได้ใน ตำรวจมหาประลัย สองพันสามสิบสอง Demolition Man สุดยอดภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟแห่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม